สวัสดีค่ะ ก็หายไปประมาณ 2 วัน ก็เหนื่อยนะคะ ก็เลยมีการพักผ่อนนะ เพราะว่ามีงานประจำด้วยนะคะ แต่ก็ทุกคนก็ยังถามคำถามได้ปกตินะหลังบ้านนะคะ ถึงไม่ได้ลงคลิปก็ตามนะ แต่ว่ามีลงคลิปช็อตคลิป ใน IG ให้ด้วยนะคะ ชื่อใน IG ก็ชื่อเดียวกันเลย senam245 นะคะ มา วันนี้เป็น random ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ เราจะมาดูกันว่า คนคนนี้จะเอายังไงต่อกับคุณกันแน่ นะคะ เขาจะเอายังไงต่อกับคุณ ใบแรกเขารู้สึกว่าก็อยากไปเรื่อยๆ ชิลๆนะ คนคนนี้ ไม่ได้คิดแบบ คือไม่ได้อยากกำหนดกฎเกณฑ์หรือทิศทางของความสัมพันธ์ว่าต้องให้เป็นแบบนั้น ต้องให้เป็นแบบนี้ หรือว่าต้องบังคับกันอะ เขาน่าจะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ ชอบอะไรที่ มันไปของมันเองอะ ด้วยตัวของมันเอง พัฒนากันไปเอง อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีอะไรที่ต้องเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ นะคะ แต่ก็โอเคแหละ หรือว่ามีอะไรที่อยากแหกกฎอยู่เหมือนกันนะ อยากทำอะไรแปลกๆบ้างในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน นะคะ คือทำอะไรแปลกๆนี่ก็คือเหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะทำอะไรมากไม่ได้ หรือว่าอาจจะมี ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนาะ อาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง อย่างเช่นสมมติที่ทำงานเดียวกันก็แสดงออกมากไม่ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันก็เลยไม่กล้าแสดงออก หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่มีคนจับตาดูอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกอยากจะเบรก หรือทำอะไรที่มันออกนอกกรอบนอกเหนือจากความสัมพันธ์ ให้มันเป็นอะไรที่แบบ คือเหมือนอยากทำอะไรตามใจตัวเองอะนะคะ เนี่ย ตอนนี้อยากจะเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณ ความรู้สึกของคุณนะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เนาะ อยากรู้เกี่ยวกับคุณเยอะขึ้นน่ะ และสิ่งที่เขาอยากจะ ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมคุณเลยนะ คนคนนี้ อารมณ์ประมาณว่าเธอต้องการอะไรเธอบอกฉันได้นะ ฉันจะทำให้เธอ นะคะ เป็นอารมณ์แบบว่า จะมาเอาใจละกันอะเอาใจตามใจคุณ นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่า การที่เขาทำดีให้อ่ะ เธอก็ต้องมีรางวัลอะไรให้ฉันด้วยนะ นะคะทำดีแอบหวังผลอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยฉันเป็นเด็กดีหรือว่าฉันทำดีหรือฉันไม่ยอมเธอแล้วอะนะคะก็อยากจะให้เธอแบบ ให้รางวัลอะไรบ้างหรือว่าแบบ ทำดีกับเขาหน่อยหรือบางคนเนาะอาจจะแบบ แบบ ยังไงอะหอมแก้มอะสมมุตินะ หอมแก้มเขาคือต้องการรางวัลอะต้องการอะไรให้คุณแบบทำอะไรดีๆให้กลับคืนมาที่เขาทำตัวน่ารัก นะคะ คนคนเนี้ยรู้สึกว่า เนี่ยจริงๆแล้วอะ เขาอะอยากอยู่กับคุณแบบไปนานๆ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 เลยนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอะ ก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยอะแบบอารมณ์ประมาณว่าอยากใช้เวลาอยู่ด้วยเยอะๆอะไรเยอะๆนะคะคนคนนี้ รู้สึกแฮปปี้มากๆที่ได้คุยกับคุณได้ใกล้คุณ แล้วตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกด้วยนะว่า เฮ้ยคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบมีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะคะ ทำให้เขารู้สึกอยากเข้าหา อยากอยู่ใกล้เนาะ แต่การที่เขาจะทำไงต่อหรอก็ปล่อยไปนั่นแหละไปตามธรรมชาติด้วยนะคนคนเนี้ย ชิลๆไปตามธรรมชาตินะคะเรื่อยๆไม่ได้มี energy อะไรแบบ รุนแรงที่แบบจะเข้ามาพุ่งเข้ามาอะไรเงี้ยยัง นะคะแต่ก็เป็นอารมณ์แบบจะค่อยๆเข้าหามากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ ในกรณีถ้าสมมติว่าทะเลาะกันมีปัญหากันก็อยากจะขอโทษอยากจะมีการแบบว่ากลับมาทำอะไรดีๆให้กันเนาะ แล้วคนคนนี้รู้สึกว่า อยากที่จะ แสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมากขึ้นนะคะ มีการอยากบอกให้คุณรู้ว่าฉันกำลังรู้สึกแบบนี้กับเธอนะหรือว่าเขาจะมาแสดงออกท่าทีอะไรบางอย่างให้คุณรู้อะมากขึ้นว่าเขารู้สึกแบบเนี้ยกับคุณ เนาะ แล้วก็ตอนนี้มีอารมณ์หึงหวงด้วยนะ หึงหวงรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณไปใกล้ใครเลยหรือว่าถ้ามีคนมายุ่งกับคุณมีคนมาจีบคุณเนี่ยคนคนเนี้ยหึงหวงมากอย่ามายุ่งนะอันนี้คนของฉันนะ อะไรอย่างเงี้ย ไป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 แบบอย่ามายุ่ง นะคะคนคนนี้ไม่อยากให้ใครแบบมายุ่งกับคุณเลยอะนะคะอ่ะ แล้วไงอีกจะเอาไงต่อกับคุณอีก โอ๊ยตายละ อยากได้มีแบบใกล้ชิดนะ สนิทสนมกับคุณเนี่ย นะคะ อยากอยู่ใกล้ อยากแบบ อยากแตะเนื้อต้องตัว อยาก skinship อ่ะ นะคะ อยาก skinship แน่นอนล่ะ เอาไงต่อหรอ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็เป็นอารมณ์แบบประมาณว่า มีการแบบรู้สึกอยากที่จะได้มีช่วงเวลาดีๆอ่ะ ที่ได้อยู่กับคุณอ่ะ ช่วงเวลาที่สบายๆ อาจจะได้นอนเอกเขนกด้วยกัน อะไรด้วยกันนะคะ แบบช่วงเวลาที่ได้อยู่กันแค่2คนน่ะ เออ เนาะ คนคนนี้จริงๆแล้วเขามองว่าคุณสวยคุณหล่อ คุณดูดีมากนะ อะไรบ้างนะ แล้วตัวเขาเองอ่ะ ก็แบบชอบที่จะแอบมองคุณด้วย นะคะ ตัวเขาเองอ่ะ อาจจะคิดไปถึงขั้นแบบ อยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน นะคะ อยาก มี สถานะกับคุณ หรือกรณีบางคนก็อยากอยู่ด้วย อยากแต่งงานเลย นะคะ และตัวเขาเองอะรู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณอะใจเขาเต้นแรงมากเลยนะ จริงๆ เขารู้สึกว่าคุณมีค่าสำหรับเขามากหรือว่ารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขาอยู่ใกล้แล้วใจเต้นแรงอยู่ใกล้แล้วมันหวั่นไหว นะคะ คนคนนี้ เนี่ยตัวเขาเองก็อยากให้คุณเห็นเหมือนกันนะว่าแบบอยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวของเขาอะนะคะ เนาะอยากให้คุณเห็นว่าเขาโดดเด่นที่สุดในสายตาของคุณเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคะในสายตาของคุณแล้ว เนาะ แล้วตัวเขาเองก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าตอนนี้ก็คือ เหมือนโกรธจริงๆเนี่ยไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับใครเลย กลัวว่าคุณจะไปสนใจคนอื่นแทนเขาอ่ะก็เลยอารมณ์แบบโกรธนะ โกรธหงุดหงิด ยังไงไม่รู้นะคะ ตัวเขาเองอ่ะจะมายอมคุณจริงๆนะเนี่ยอันนี้ก็แบบเป็นทาสอีกแล้วเนี่ยฉันจะเป็นทาสรักเธอ นะคะมีอารมณ์อยากจะมายอมอ่ะอยากยอมคุณอยากให้เขาทำอะไรให้คุณอยากจะได้อะไรจากเขาบอกสิเดี๋ยวเขายอมนะทำให้ และเขาบอกว่า ตัวเขาเองอ่ะ เวลาได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยเหมือนเขาลืมหมดทุกอย่างเลยนะลืมวันลืมเวลาลืมทุกอย่าง แล้วก็เหมือนสายตาเขาก็มีแต่คุณ นะคะ คนคนนี้จริงๆเขารู้สึกว่าคุณดึงดูดเขามากนะดึงดูดความรู้สึกดึงดูดสายตา นะคะ เนาะ เนี่ย แล้วตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกว่าถ้าเขาได้อยู่กับคุณนะชีวิตเขาต้องดีขึ้นแน่เลย เขาจะต้องมีความสุขแน่ๆ อะไรแน่ๆนะคะ เพราะเขามองว่าคุณนะช่างเป็นคนที่แบบว่า เหมือนจะนำพาชีวิตเขาให้ดีขึ้นได้ คนคนนี้ก็วาดฝันถึงการแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ เป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนกันนะ โอ้ยเนี่ยอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะเนี่ย เขารู้สึกว่าไม่มีใครเลยที่แบบ จะมาแบบเปรียบเทียบกับคุณได้สำหรับเขาคุณเนี่ยดูดีที่สุดโดดเด่นที่สุด ดีที่สุดแล้วนะคะ เนาะ แล้วเขาเองอะรู้สึกว่าเขาอะแอบกลัวเหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยคนอื่นจะรู้สึกยังไงนะคะ เมื่อก่อนอาจจะกลัวเยอะคิดเยอะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบ เออช่างแม่งละอะไรอย่างเงี้ย ใครจะคิดยังไงใครจะมองยังไงเนาะก็ช่างแม่งแสดงว่า เมื่อก่อนมันอาจจะมีเนาะอย่างที่บอกสายตาของคนอื่น หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำงาน หรืออะไรก็ได้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นอะ ตอนนี้อะเหมือนแบบอะไรจะเกิดก็เกิดละไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเนาะพร้อมพุ่งชน <laughs> เรามาดูข้อความเขากันสิ นะคะ อันนี้ละกัน อีโก้ก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกอะไร เพราะอีโก้อยู่ มีอีโก้กับคุณ แต่ยังบอกว่าก็ยังรักยังชอบยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ นะคะ เย็นชาจังเลย บางทีก็รู้สึกว่าทำไมคุณดูเย็นชากับเขาจังเลย อย่าเย็นชาสิเธอเนาะ อย่าหายไปไหนนะเนี่ยกลัวคุณหายไปไหนด้วย กลัวคุณแบบจะทิ้งเขาไปนะเนี่ยคนคนเนี้ย นะคะ คิดเรื่อง18บวกกับคุณเนี่ยเห็นปะ คนคนนี้อยากใกล้ชิดอยาก skinship จริงๆนะเนี่ย โอ้ทำไปเล่นไป <laughs> ไพ่ข้อความก็ยังออกมาเลยเนี่ย เนาะ มีแค่คุณคนเดียวอะตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขามีแค่คุณคนเดียวนะ ถ้าคุณคิดว่าเขามีคนอื่นนะไม่จริง เขามีคุณคนเดียว ไม่เคยรักใครเท่าคุณเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่เคยชอบใครหรือไม่เคยหลงใครเท่าคุณมาก่อน คุณน่ะช่างเป็นอะไรที่แบบ เหนือความคาดหมายของเขามากๆ อะไรมากๆเลย นะคะ ปากแข็งอะแต่ปากแข็งไม่ยอมพูดตรงๆ เออทำไมต้องปากแข็งด้วยล่ะ เนาะ คืนดีกันนะอะถ้าโกรธกันก็อยากจะคืนดีเนี่ย เห็นปะ มันจะต้องมี energy ของบางคนที่คืนดีกัน เอ๊ะที่โกรธกันเนาะ ปล่อยคุณไปเพราะรักอะมีอารมณ์แบบ ที่นิ่งๆ ที่ไม่สนใจที่นู่นนี่นั่นก็เพราะว่าแบบ ปล่อยไปเพราะรักหรอกนะ นะจ๊ะเนาะ อ่ะอีกสักใบ หึงหวงอ่ะเห็นไหมบอกละมีลมหึงหวงคุณจริงๆด้วยเนี่ย นะคะ ไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับใคร ไม่อยากให้คุณแบบไปสนใจใครนะ ฉันหึงหวงเธออยู่ <laughs> เนาะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้าง นะคะ อยากแนะนำอยากบอกอะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ก็บอกว่า เดี๋ยวหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเคลียร์ด้วยตัวของมันเอง ตอนนี้คุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า มันจะเป็นยังไงนะความสัมพันธ์นี้ หรือคุณก็อาจจะยังมองภาพไม่ออกเนาะ ยังแบบ งงๆ ยังแบบมันจะยังไงเนี่ย เขาบอกเดี๋ยวมันก็จะเคลียร์ได้ด้วยตัวมันเองนะคะ หรือเดี๋ยวคุณจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเอง เนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ มองว่ามันอาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน นะคะ หรือมันมองเห็น ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างไปด้วยกันต่อได้นะคะ นี่เรามองว่า เขาบอกว่าไพ่บอกให้คุณดีท็อกอะไรต่างๆ ที่เป็นพิษที่คุณกำลังรู้สึกมีความกลัวมีความคิดมากอะไรต่างๆ ออกไปนะคะ ให้ดีท็อกมันออกไปก่อน เนาะ เพื่อรอรับแต่พลังงานดีๆเข้ามาแทนที่นะ เนี่ยเขาบอกว่า จริงๆคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ที่ไพ่บอกนะจริงหรือเปล่าว่าเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกจริงนะ จริงนะคะ หรือว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง เหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ นี่เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคุณอยู่นะคะ คุณน่ะเข้มแข็งกว่าที่ตัวคุณคิดนะ อย่าคิดนะว่าแบบ ฉันน่ะมันแบบไม่ได้หรอกแบบอ่อนแอหรือว่าความรักเนี้ยมันจะดีจริงหรอ เดี๋ยวต้องเศร้าอย่างเดิมแน่เลย อย่าคิดแบบนั้นนะคะ เนาะ เนี่ยจริงๆด้วยนะต้องเคลียร์พลังงานไม่ดีนะคะ เคลียร์ใจเคลียร์พลังงานไม่ดีของตัวเอง เคลียร์ความคิดลบ ของตัวเองนะคะ เนี่ยมองว่าเนี่ยต้องทำให้ใจสงบ พอใจสงบแล้วเดี๋ยว มันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองอะเรื่องราวทั้งหมดอะคุณไม่ต้องไปทำอะไรหรือคุณไม่ต้องไปคิดมากอะไรหรือว่า ไม่ต้องไปเร่งเร้าเร่งรัดมันนะ ไปอย่างชิลๆนะคะ เนี่ยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ต้องกลัวเลยนะ มองว่าถ้าสมมติคุณเสียใจในเรื่องความรัก นะคะ จากใครสักคน มันอาจจะเป็นการปกป้องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่าแบบเอ้ยคนเนี้ยไม่ได้นะ จะเข้ามาไม่ได้ เข้ามาแล้วจะทำร้ายคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะมองว่ามันดีแล้วแหละกับคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณอยู่ปกป้องคุณอยู่ นะคะ ขอแค่คุณแบบ มีความสุขกับตัวเองนะคะ รักษาพลังงานดีๆของตัวเองไว้แค่นั้นก็พอนะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ